สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายฝันสำหรับท่านที่ฝันเห็นเสือนะครับ แต่ก่อนจะไปพบกับคำทำนายครับท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับผม สำหรับหลายๆท่านนะครับที่ฝันเห็นเสือนะครับในฝันนี้มันช่างน่ากลัวเหลือเกินนะครับคุณเดินไปไหนก็ไม่รู้นะครับอยู่ๆก็ไปเจอเสือตัวใหญ่นะครับสง่านะครับยืนจ้องหน้าจ้องตาคุณอยู่นะครับ ในฝันนี้แบบโอ้โห คิดเลยว่าไม่น่าจะรอดแน่ๆนะครับแต่ถ้าเป็นชีวิตจริงนะครับผมบอกเลยว่าการฝันเห็นเสือแบบนี้นะครับ เป็นฝันที่ดีนะครับตามตำราโบราณระบุไว้ว่าเป็นฝันที่ดีมากๆนะครับ การงานนะครับจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่นะครับก้าวหน้านะครับอะไรที่ติดติดขัดขัดอยู่ณตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันจะผ่านพ้นไปได้นะครับที่สำคัญนะครับเรื่องเงินเรื่องทองโชคลาภนะครับ โอ้โหเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับเรียกได้ว่าเหมือนราชรถมาเกยนะครับหรือผมเปรียบเลยอีกคำหนึ่งนะครับรวยแบบไม่รู้ตัวนะครับจะได้ลาภลอยลาภอะไรลาภยศสรรเสริญนะครับมีคนนับหน้าถือตานะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับฝันที่ดีมากๆนะครับ ถ้าเราไปมองในเรื่องของความรักนะครับตามตำราโบราณก็บอกไว้ว่านะครับเป็นนาทีทอง ของคนที่กำลังอยากจะมีความรักนะครับเพราะว่าจะมีคนเข้ามาใกล้ชิดคุณเยอะเยอะแยะมากนะครับจะมีคนแอบชอบนะครับจะมีคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีคนรักคุณนะครับเยอะมากนะครับทั้งรู้ตัวไม่รู้ตัวนะครับเรียกได้ว่าหัวกันไดบ้านไม่แห้งนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่ารีบร้อนนะครับค่อยๆศึกษาดูใจกันไปคบเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะครับ โดยรวมสรุปเลยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นฝันที่ดีมากๆนะครับสำหรับหลายคนที่ฝันเห็นเสือนะครับในฝันเราอาจจะดูกลัวนะครับแต่ตื่นมาก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเป็นฝันที่ดีนะครับ ส่วนเลขเด็ดเลขมงคลนะครับได้แก่เลข3เลข5 53 35รวยรวยเฮงเฮงนะครับทุกท่านสวัสดีครับผม